เมื่อฝรั่งอเมริกันอึ้งเมืองไทยที่มีเมืองเล็กๆอยู่ทุกที่ตลอดรายทาง รวมไปถึงชุมชนเล็กๆที่สามารถพบเจอได้ตลอด มองว่าถ้าเทียบกับพื้นที่ห่างไกลที่อยู่ในอเมริกา คุณอาจจะไม่ได้เจอกับเมืองในลักษณะแบบนี้เลย พบว่าเมืองไทยแทบจะไม่มีพื้นที่ที่ขาดความเจริญ เพราะมีชุมชนอยู่ทุกที่ทำให้โครงสร้างพื้นฐานสามารถเข้าถึงได้หมด แม้อเมริกานะครับจะเป็นประเทศที่เรียกว่ามีการพัฒนามากในสายตาคนไทยเราเอง แต่ด้วยความที่เป็นประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่ถึง เก้าล้านแปดแสนสามหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร หรือตีเป็นความใหญ่เนี่ยก็ใหญ่กว่าไทยประมาณ สิบแปด เท่านะฮะท่านผู้ชม นั่นทำให้อเมริกาที่มีพื้นที่ใหญ่มากๆนะครับ คนที่นั่นก็จะรู้สึกว่าประเทศเขาก็มีหลายพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่ชนบทนะ แต่พอเอามาเทียบกับหลายพื้นที่ที่เป็นชนบทด้วยกันอยู่เมืองไทยนะครับ แม้ว่าชนบทของไทยจะอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง เขาจะพบว่าโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญสุดๆอย่างไฟฟ้าเนี่ยของไทยก็จะมีทั่วถึงทุกพื้นที่เลย ทุกถนนทุกเส้นทางจะมีไฟฟ้าให้เห็นได้บ่อยกว่า โดยเรื่องนี้ก็เป็นความเห็นของคุณลุคคัลเลน ซึ่งก็ได้พูดคุยถึงพื้นที่ชนบทของไทยนะครับ ที่หลังจากเดินทางไปรอบๆประเทศก็พบว่าไม่ว่าจะไปส่วนไหนของไทย ไม่ว่าจะไปลึกไปไกลแค่ไหน ก็จะสามารถพบเจอชุมชนหรืออย่างน้อยๆก็จะเจอตัวเมืองเล็กๆ หรือที่เราเรียกว่าอำเภอนะครับ ได้ทุกๆสิบนาที ยี่สิบนาทีก็จะเจอได้ตลอด ตลอดเส้นทางที่ผ่านไปผ่านมาเลย ซึ่งมันจะแตกต่างจากการเดินทางในอเมริกาเมื่อออกไปยังพื้นที่ที่มีความห่างไกลหรือชนบทมากๆ เขาก็บอกว่าถ้าเป็นอเมริกาคุณจำเป็นต้องเติมน้ำมันให้เพียงพอนะ หรือบางทีอาจจะต้องสต็อกน้ำมันสำรองไว้แยกไว้ต่างหาก เพราะว่าในบางเส้นทางคุณจะไม่เจอกับปั๊มน้ำมันได้เลย ในทางตรงกันข้ามคุณอาจจะต้องขับไปไกลมากๆเป็นหลายร้อยกิโลเมตรโดยที่ไม่เจอปั๊มน้ำมัน แต่ประเทศไทยจะคาดเดาได้ง่ายในการเดินทาง ซึ่งก็เป็นความสะดวกอย่างหนึ่งและก็ส่งผลต่อความนิยมในการเดินทางที่ดีมากๆในประเทศไทยที่ทำได้ดีกว่าประเทศอื่นๆ โดยเขาก็บอกว่าทุกๆสิบนาทีนะคุณจะเจอชุมชนเล็กๆ ซึ่งจะมีร้านค้าและสามารถขอความช่วยเหลือได้หากติดปัญหานี่คือประเทศไทย แต่ถ้าเป็นการเดินทางในพื้นที่ห่างไกลในอเมริกาคุณอาจจะได้แค่ภาวนาว่าระหว่างเดินทางคุณจะไม่หลับไปในเส้นทางที่ตรงมากๆจนไม่มีอะไรอยู่ข้างทางเลย อาจจะเป็นถนนที่มันดูตรงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อไหร่จะถึงสักที ผมกลับชอบวัฒนธรรมการขายของในประเทศไทยนะ การขายของข้างทางในประเทศไทยมันทำให้การเดินทางสำรวจไทยนั้นยังคงสนุกอยู่เสมอ ตัดภาพมาที่อเมริกาคุณอาจจะพบเจอกับทะเลทรายที่ไม่มีใครมายืนขายของข้างทางแน่ๆ มันจะกว้างสุดลูกหูลูกตา ชนิดที่ว่ามีเพียงภาพของทะเลทรายนี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อนคุณระหว่างเดินทาง และที่ยอดเยี่ยมของประเทศไทยไม่ว่าจะดึกแค่ไหนการที่สามารถยังคงพบเจอชุมชนได้ตลอดเส้นทางก็จะทำให้การขับรถของผมนั้นยังรู้สึกอุ่นใจอยู่เสมอเพราะมีไฟฟ้ารวมไปถึงไฟถนนที่ส่องสว่างให้พบเจอได้อยู่บ่อยๆ ร้านสะดวกซื้อคืออีกหนึ่งปัจจัยที่ผมมองว่ามันเป็นความสะดวกในไทย อาหารชั้นยอดจะรวมไว้ที่นั่นไม่ต้องไปมองหาจากที่อื่นในช่วงเวลากลางดึกในพื้นที่ห่างไกล อยู่เมืองไทยไม่ต้องหิว เพียงคุณพบเจอตัวเมืองระหว่างทางก็สามารถพอลุ้นได้ว่าพวกเขาอาจจะมีร้านสะดวกซื้อก็เป็นได้ ผมเคยเจอกับประสบการณ์รถดับกลางทางถนนที่ห่างไกลในพื้นที่จังหวัดหนึ่งทางตอนเหนือของไทย ในตอนนั้นเราติดอยู่บนถนนที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาแน่นอนความโชคดีมีรถขับผ่านมาในเวลาเพียงไม่ถึงห้านาที เราสามารถขอความช่วยเหลือจากพวกเขาและคนไทยก็ยินดีที่จะช่วย นี่คือเส้นทางระหว่างทางที่ไม่ใช่เส้นทางหลัก ถ้าเป็นในอเมริกาคุณอาจจะรอนานกว่านั้นหลายชั่วโมงผมมาจากเท็กซัสในความรู้สึก เมืองไทยพวกเขาอาจจะเป็นเพียงประเทศที่เล็กนะ เมื่อเทียบกับอเมริกาทั้งหมดโดยรวม แต่ความที่สามารถพบเจอกับชุมชนเล็กๆตลอดทุกเส้นทาง มันทำให้รู้สึกว่าโครงสร้างพื้นฐานของไทยนั้นเข้าถึง ด้วยความที่เป็นประเทศที่เล็กกว่า แต่ทุกที่คุณจะเชื่อมั่นได้เลยว่าจะเข้าถึงไฟฟ้า เข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตทำได้ดีแถมยังราคาถูก มีน้อยครั้งมากๆที่เราเดินทางไปยังถนนที่เงียบมากๆ และมืดมิด แต่ที่อเมริกามันจะเงียบและมืดมิดอยู่งั้นตลอดหลายชั่วโมงที่คุณเดินทาง แต่พอเป็นประเทศไทยทุกการเดินทางทุกพื้นที่ทุกอย่างจะสะดวกไม่ต่างจากการอยู่ในเมืองใหญ่ๆ การเข้าถึงความสะดวกในไทยจะทำได้ดีกว่า โดยต่างชาติคนอื่นๆนะครับก็มีทั้งเห็นด้วยและก็โต้แย้งกันนะ ทางฝั่งของเดวิดเคลลี่เนี่ยก็มองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า นั่นคือส่วนของการพัฒนาของประเทศไทย พวกเขามีลักษณะที่แตกต่าง ในไทยมักจะมีชุมชนย่อยๆออกไปมากมาย จึงทำให้คุณสามารถพบเจอความสะดวกได้ทุกๆ ห้าถึงสิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าต่างๆ หรือความช่วยเหลือต่างๆ คุณก็สามารถพบเจอได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าประเทศไทยชุมชนกระจุกอยู่ร่วมกัน พวกเขาคงจะมีเมืองใหญ่ๆได้อีกหลายแห่งเลยทีเดียว ต่างชาติอีกคนนะครับก็เห็นด้วยก็บอกว่า มันเป็นเรื่องจริงอย่างที่คุณเล่ามาระหว่างเดินทางในไทย น้อยครั้งที่ในประเทศไทยจะเจอกับถนนที่ว่างเปล่า ตลอดสองข้างทางมักจะมีเมืองเล็กๆให้พบเจอได้เสมอ ตลอดทุกเส้นทางมันอาจจะเกิดจากการที่คนไทยนิยมสร้างที่อยู่อาศัยตามถนนเส้นทางหลัก นั่นจึงทำให้เราสามารถพบเจอได้ตลอดทุกเส้นทาง ในขณะที่ในหลายๆรัฐในอเมริกา ถนนมักจะมาสร้างกันขึ้นในภายหลังทำให้หลายเส้นทางจึงไม่ได้ทำให้เราเข้าไปสู่ในตัวเมือง นั่นอาจจะเป็นความแตกต่าง แต่ผมเห็นด้วยกับข้อดีในเรื่องนี้ มันสร้างความอุ่นใจในการเดินทางได้จริงๆ โดยเฉพาะการมีปั๊มน้ำมัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เจอได้บ่อยมากๆในไทย ซึ่งสะดวกที่สุดแห่งหนึ่งในโลก นอกจากนั้นผมแทบจะคาดเดาได้เลยว่า ถ้าเจอปั๊มน้ำมันผมเองก็ไม่ต้องทนหิวระหว่างเดินทางอีกต่อไป ต่างชาติคนต่อมาครับบอกเช่นกันว่า ใช่แล้ว ปั๊มน้ำมันในไทยมักจะมาพร้อมกับร้านอาหารที่หลากหลาย ร้านสะดวกซื้อก็สุดยอดมากๆ มีครบทุกอย่าง ต่อให้ไปในพื้นที่ที่อยู่ไกลแค่ไหน ถ้าเห็นได้ว่าจะมีชุมชน คุณก็ลุ้นได้เลยว่าจะต้องมีร้านสะดวกซื้ออยู่ด้วย หรือร้านค้าเล็กๆ มันก็อุ่นใจได้เลยว่าที่นั่นจะมีของกินไว้บริการ ต่างชาติคนถัดมาครับบอกเช่นกันว่าประเทศไทยจะพบเจอไฟฟ้าเข้าถึงได้ทุกพื้นที่ และถนนเส้นหลักก็จะมีชุมชนตลอดสองข้างทาง อันที่จริงนี่คือความเป็นเมืองในแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็สามารถพบเจอได้ในประเทศอื่นๆด้วย ผมชอบสไตล์นี้เพราะว่าเหมือนกับว่าหลายๆประเทศมักจะสร้างถนน และก็มักจะมีชุมชนตามมาอยู่เสมอ ประเทศไทยเรามักจะเดินทางผ่าน และก็ผมก็ซึมซับกับบรรยากาศความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้ดี เพราะว่าสามารถทำให้เห็นวิถีชีวิตของผู้คน ส่วนหนึ่งก็มาจากการเดินทางผ่านชุมชนต่างๆ ที่สำคัญทำให้เราไว้ใจได้เสมอว่าจะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เชื่อมโยงได้ตลอดทุกพื้นที่ ขณะที่ต่างชาติบางคนนะครับก็มองเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มันเป็นเรื่องของภูมิศาสตร์ที่แตกต่าง อเมริกาก็มีชุมชนแยกย่อยด้วยเช่นกัน แต่ในไทยเกิดจากผู้คนกระจายกันอยู่ตั้งแต่ต้น จนเกิดชุมชนเล็กๆ อยู่ตลอดสองข้างทาง สิ่งที่ผมประทับใจในเมืองไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน คือพวกเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกที่พบเห็นได้อย่างที่ตัวเมืองมี ผมมักจะเจอห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นชนบทไม่ใช่ตัวเมืองใหญ่เลย ก็ยังมีห้างสรรพสินค้าให้เข้าถึงได้ ซึ่งมีให้เห็นตามพื้นที่ที่พวกเขาเรียกว่าอำเภอ ซึ่งถ้าให้เทียบกับเมืองก็คงจะเป็นเมืองที่มีประชากรไม่กี่หมื่นคนในอเมริกา ถ้าเป็นเมืองลักษณะเดียวกันในอเมริกา ถ้ามีผู้คนแค่หลักหมื่นคน เราอาจจะจำเป็นต้องขับรถออกไปมากกว่าหนึ่งชั่วโมง เพื่อไปยังซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขนาดใหญ่กว่านั้น ซึ่งตั้งอยู่ในอีกเมืองเมืองหนึ่ง ในเรื่องของระยะทาง ประเทศไทยดูเหมือนจะเชื่อมโยงความสะดวกไว้ด้วยกันในระยะทางที่สั้นกว่า ความเห็นต่อมาครับบอกว่า นั่นอาจเป็นเพราะขนาดประเทศที่เล็กกว่า แต่แม้จะพูดอย่างนั้น ประเทศไทยก็เปรียบได้กับพื้นที่ของรัฐรัฐหนึ่งในอเมริกาได้เลย หากจะเทียบแบบรัฐต่อรัฐต่อพื้นที่ ผมก็ยังมองว่าไทยเป็นประเทศที่สะดวกนะ สิ่งอำนวยความสะดวกในไทย แต่ไม่ได้แปลว่าการพัฒนาจะสูงกว่า แต่ประเทศไทยผมยอมรับเลยว่าสะดวกกว่าจริง ทำให้สามารถเข้าถึงทุกอย่างได้ดีกว่า ทั้งไฟฟ้าในชุมชนที่อยู่ห่างไกลและขนาดเล็กมากๆ รวมไปถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีอยู่ทุกพื้นที่ และก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีจากซุปเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกา พวกเขาก็มีไม่ต่างกันในร้านสะดวกซื้อที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่หลายพื้นที่ในอเมริกายังไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สำหรับผมในประเทศไทยจะพบเห็นได้บ่อยกว่า และเมื่อเทียบพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองคล้ายๆกัน ความสะดวกในไทยจะทำได้ดีกว่า บางก็มองว่าในพื้นที่ห่างไกลนะครับของทั้งในอเมริกาและก็ประเทศไทยจะคล้ายๆกันอย่างหนึ่ง คือผู้คนจำเป็นต้องใช้รถยนต์ส่วนตัว แต่ด้วยระยะทางที่แตกต่างของขนาดพื้นที่ โดยคนนี้นะครับก็มองว่าผมเองก็รู้สึกว่าไทยจะเข้าถึงได้อย่างสะดวกกว่า ปั๊มน้ำมันใหญ่ๆคือตัวอย่างที่เห็นได้ชัดของไทยที่จะมีอยู่ทุกที่เลย เราคงจะหาปั๊มน้ำมันใหญ่ที่มีทุกอย่างครบวงจรแบบที่เจอในไทยไม่ได้แน่ๆในอเมริกา โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ในอเมริกาเราพบได้แต่เพียงปั๊มน้ำมันเล็กๆที่หลังจากเติมเสร็จก็อาจจะต้องใช้ระบบแมนนวลเดินเข้าไปจ่ายตังกับพนักงานหน้าบูดคนเดิมที่คุ้นเคย ประเทศไทยทันสมัยมาก แม้แต่ปั๊มน้ำมันที่อยู่ห่างไกล พวกเขาก็ไม่ใช่สังคมเงินสดกันอีกต่อไปแล้ว โดยต่างชาติคนอื่นๆนะครับก็ค่อนข้างเห็นด้วยในเรื่องของปั๊มน้ำมันนะ โดยก็มองว่า ปั๊มน้ำมันในเมืองไทยไม่ว่าจะเดินทางออกไปไกลแค่ไหนนะครับก็จะเจอปั๊มน้ำมันใหญ่ๆที่มีสาขาอยู่ทั่วประเทศได้หลายๆจุดเลยทีเดียว แล้วก็มันเข้าถึงได้สะดวกกว่าไม่ใช่ว่ามีเยอะกว่าอเมริกานะเขาก็บอกว่ามันสะดวกกว่าในแง่ของระยะทางต่อระยะทางนะครับที่แบบว่าเดินทางออกไปอีกสักระยะหนึ่งในเมืองไทยก็สามารถพบเจออีกปั๊มน้ำมันอีกแห่งได้แล้ว แล้วเขาบอกว่าปั๊มน้ำมันในไทยนะครับมีเกือบครบทุกอย่างจนนึกว่าเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าเป็นย่านช้อปปิ้งเล็กๆเลยทีเดียวนะครับในบางปั๊มที่แบบว่ามีร้านค้าเยอะมากๆ ทั้งหมดคือความเห็นของฝรั่งนะครับที่เป็นชาวอเมริกันเกี่ยวกับเรื่องของการที่เมืองไทยมีเมืองเล็กๆอยู่ตลอดรายทางเลยนะครับก็เป็นความเห็นที่เขารู้สึกว่ามันแทบจะไม่ขาดเรื่องของความสะดวกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปด้วยเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถกดดูที่คลิปอื่นๆที่ขึ้นมาแนะนำเลยนะครับหรือเลือกหัวข้อที่สนใจได้ในช่องของผมได้เลยนะครับมีหลากหลายร้อยหลายพันเรื่องราวที่เคยเล่าไปแล้วก็สามารถเลือกหัวข้อที่สนใจได้เลยนะครับท่านผู้ชมยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับสวัสดีครับ